สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตากนะฮะอันนี้เป็นตำบลอะไรฮะ
ตำบลไม้งามครับ
ตำบลไม้งามอำเภ
เมืองจังหวัดตาก
อเมืองจังหวัดตาก
ครับผม
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมยุทธนาครับอาจคำพันธ์ครับ อ่า
อันนี้เป็นเจ้าของสวนนะฮะของไม้ฮวงหัวลี่นะครับตอนนี้คือไม้เศรษฐกิจที่มีค่าของประเทศไทยนะฮะเป็นเศรษฐกิจความหวังใหม่ของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทย ในประเทศไทยนะครับตอนนี้พืชที่เป็นกระแสที่มาแรงแล้วก็พืชที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดในท้องตลาดในตลาดจีนนะฮะในตลาดจีนและในเมืองไทยด้วย
ครับ อ่า
ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดแล้วตอนนี้คือไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นี่เองนะครับก็คือไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามเป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศนะฮะอันนี้แพงกว่าพยุงไทยเนี่ย15
ครับ ครับ
เท่าเลย
ครับผม
ครับคุณยุทธนาครับผมอยากสัมภาษณ์นิดนึงว่าจากการที่คุณยุทธนาปลูกจริงจังขนาดเนี้ยอันนี้ถือว่าจริงจังนะไม่ธรรมดานะปลูกไปกี่ต้นฮะ
ครับ <laughs> ครับ โอ้ประมาณ900กว่านะเกือบ
900 กว่าต้น
พันเลยนะ
ก็ตามวิชาการเดะเลยก็คือระยะนี่คือ4
ครับผม
คูณ 4 4คูณ 4 เมตร
4 คูณ 4ครับตรงนี้ครับผม
อันนี้เป็นระยะที่เหมาะสมนะฮะคือสมัยก่อนเนี่ยผมไปดูงานที่ประเทศจีนที่เวียดนามมาก็เจอบรรยากาศแบบนี้ครับที่จีนที่เวียดนาม
อ่า
แต่เขาจะไม่มีการค้ำไม้นะ
ครับผม
ที่นู่นเนี่ยเขาจะปลูกแบบธรรมชาติปล่อยไปเลย
อัน
แต่
นี้ลมแรงครับตรงนี้
ครับ
<laughs> ลมแรง
แต่สำหรับเมืองไทยเนี่ยลมแรงกว่าหรือว่าเมืองไทยเนี่ยจะมีการดูแลที่ดีกว่านะฮะ
อ่า
เมื่อวานนี้ผมอยู่ที่ลำพูนสวนพ่อเลี้ยงคิดสวนพ่อเลี้ยงคิดรู้ไหมครับว่าสวนพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง
อ๋อครับ อ๋อ
4-5 นิ้วแล้วตอนเนี้ย
อืม
3 ปีแค่นั้นเอง
3 ปีครับผม
ไม้อายุ 3 ปีตัวนี้กี่ปีแล้วครับ
อันนี้ปีกว่าครับ
โอ้เพิ่งจะปีกว่าเอง
ปีกว่าปีกว่าถ้าเดือนพฤษภานี่จะ2 ปีครับ
อ๋อแสดงว่าปีกว่ายังไม่ครบ2 ปีนะฮะ
ยังไม่ครบ2 ปีครับผม
ก็ปีกว่าได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก5 เมตร
ครับผม
ประมาณ5 เมตรแล้วนะครับท่านผู้ชมที่จริงมาสูงกว่านี้
สูงกว่านี้อันนี้
แต่นี่ตัด
ตัดยอดออกครับผม
ยอดออกก็คือวิธีการดูแลรักษาอะไรทุกอย่างเนี่ยก็คือดูในคลิปมาเลย
ครับผม
ดูในคลิป
ครับผม
คุณยุทธนาครับผมอยากสัมภาษณ์นิดนึงว่า ไม้ชนิดนี้มันเป็นไม้เศรษฐกิจที่มาแรงตอนนี้ปลูกกันทุกที่ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ตอนแรกได้ข้อมูลมาจากไหนครับแล้วทำยังไงครับถึงกล้าตัดสินใจปลูกตัวนี้
ก็
จุดเปลี่ยน
ดูในคลิป
ครับ
แล้วผมมาศึกษากับ ไม้ของไทย
ครับ
พันธุ์ของไทย ซึ่งกฎหมายของไทยเนี่ย มันยังติดอยู่นะ
ครับติดแน่นอน
ยังส่งออกไม่ได้นะ
ติดแน่นอนครับ
ติดครับ
มติครม. 2551นะครับห้ามนำเข้าและส่งออกไม้พยุงไทยรวมทั้งผลิตภัณฑ์ของจากไม้พยุงไทย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ อ่า
เพราะฉะนั้น เรารู้ว่าไม้พยุงนี่มันแพงที่สุดในประเทศไทยนี่ไม่มีไม้อะไรที่แพงเท่าไม้พยุงละแต่มันแพงแล้วมันส่งออกไม่ได้
ใช่มัน
มันก็ไม่สามารถที่จะทำเงินให้เกษตรกรได้
ผม ใช่ครับผมก็มาศึกษาตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าทำแล้วส่งออกไม่ได้จะทำไปทำไม
ก็ไม่รู้จะทำทำไม เขาเรียกว่าปลูกเอาออกซิเจน
<laughs> ใช่ ใช่ครับอย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์
เราปลูกเอาออกซิเจนนะฮะที่จริงแล้วนะครับถ้าตรรกะนะครับความคิด การที่ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ย ล้มลุกคลุกคลานนะครับที่จริงน่าเห็นใจนะฮะ
<laughs> ใช่
น่าเห็นใจก็คือเกษตรกรปลูกอะไรมาปุ๊บเนี่ยสุดท้ายตายที่ตลาดหมดเลย
ก็อ้อย
ครับ
มัน
ครับ
ลำไย
ยางพารา
ยางพารา ลูกตก
ข้าว
ข้าวตกต่ำทั้งนั้นนะ
เรียบร้อยหมด เรียบร้อย
ตกต่ำครับผม
มีอะไรที่แพงกว่านี้มั่งอะ
อ้าว
มันไม่มีความหวังเลยอะ
<laughs> ไม่มีความหวังฮะ
ไม่มีความหวังเลย
อันนี้ผมมีความหวังเนี่ยผมนั่งศึกษานานนะ
มีแน่นอนครับมีแน่นอน
ครับผม
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ปลูกไปกี่ต้นแล้วนะฮะ
โอ้900กว่านะ ครับผม
900 กว่า
900กว่าต้น
รู้ไหมครับว่า900กว่าเนี่ยนะในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาแล้วก็ปลูกเนี่ยทดลองปลูกมาคนแรกในประเทศไทยเลยพูดได้เลยคนแรกในประเทศไทยเพราะ8ปีนะ
ครับ
ในสวนผมนี่8ปีนะรุ่นนี้แล้วเส้นผ่าศูนย์กลาง8นิ้ว
อ่าฮะ
ถือว่าใหญ่สุดในประเทศไทยไปพิสูจน์ได้นะครับอยู่ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน แปลงนั้นเป็นแปลงที่ปลูกเป็นแปลงแรกในประเทศไทยไม่มีใครปลูกก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้แก่นไม้ก็อยู่ที่ประมาณ4นิ้วถึง5นิ้วข้างในนะ
ครับผม
ตอนนี้ข้างนอกเนี่ยมัน8นิ้ว เพราะฉะนั้นจากการที่ผมศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยในประเทศจีนในประเทศเวียดนาม10ปีขุดขายได้จริง
อืม
10 ปีขุดขายได้จริงมันจะมีไม้อะไรที่เราปลูกแค่10ปีเนี่ยเกษตรกรไทยปลูกแค่10ปีแต่มีราคาของมูลค่าของผลผลิตไม่รวมที่ดินนะเฉพาะผลผลิตอย่างเดียวมูลค่าเกิน1ล้านบาท
ครับ อ่าฮะ
10ไร่นี่คือ10ล้านบาทนะ
ฮะ
10ไร่10ล้านบาท มันจะดีแค่ไหนถ้าเกษตรกรปลูกมีทางเลือกแบบนี้มีทางเลือกที่ปลูกสมมติทำไร่มันสำปะหลังเนี่ยคนไทยทำ10ไร่เป็นเรื่องธรรมดามาก
ครับผม
ทุกคนนะฮะ คนไทยเนี่ยปลูก10ไร่20ไร่ทำยางพาราทำปาล์มน้ำมัน ทำนาเนี่ย10ไร่เป็นเรื่องธรรมดามากแต่ทำ ล้มลุกคลุกคลานมา10ปีผ่านไปไม่เคยเก็บตังค์ถึง10ล้านอ่ะ ไม่ต้องพูดถึง 10 ล้านนะ
<laughs> ใช่ครับผม
เอาง่ายๆยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่เลย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
แล้วที่ทำมาแล้วมันเป็นหนี้เป็นสินมันไม่ตอบโจทย์สักอย่างเลย
ใช่
เพราะว่าสินค้าทางการเกษตรนะครับผมตั้งโจทย์เลยสุดท้ายตายที่ตลาด
ลืมตาอ้าปากไม่ได้เลยเกษตรกรครับผมครับผม
สุดท้ายตายที่ตลาด ถามว่าทำอะไรได้คนไทยนี่ปลูกได้ทุกอย่างเก่งมาก
ใช่ใช่ครับ
จะให้ปลูกอะไรปลูกได้หมด
แต่ว่าไม่เหลือครับ
ราคา
ไม่ได้ครับ <laughs> ใช่ครับ
มันอยู่ที่ราคา คราวนี้เราก็ต้องเริ่มนะครับจากนี้ต่อไปเกษตรกรไทยเนี่ยเปลี่ยนความคิดไปเลย
อ่า ฮะ
ก็คือใช้ตลาดนำ
ผมก็ว่าเนี่ยพอปลูก4 คูณ 4ก็หาอะไรแซมได้ครับอย่างผักหวานเนี่ยเราก็
ครับ
ลงได้ลงได้แซมได้ครับพอเก็บ
ใช้ตลาดนำ
ใช่ครับอันนี้เก็บขายตลาดได้ลงผักหวานแซมแซม
ก็คือ อันนี้คือผักหวานใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อผักหวาน
แซมแซมได้ครับช่วงกลางแต่ยังไม่มีเวลาทำ
ครับ
ฮะ
ที่จริงแล้วนะครับเกษตรกรเนี่ยถ้าเริ่มจากตลาดได้อะเราต้องหาก่อนว่า อะไรที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงราคา
ครับใช่
เราก็รู้ไปค้นใน Google ก็รู้แล้วว่าไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนคือไม้พยุงแล้วไม้พยุงคือไม้พยุงฮวงหัวลี่แพงกว่าพยุงไทย
ใช่ครับ ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ตลาดนำในเมื่อตลาดจีนใหญ่สุดละ เราต้องการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ขายให้คนจีนขายให้ตลาดจีนเพราะตลาดจีนมันใหญ่
ครับ
และกำลังซื้อเขาเยอะมหาศาลนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าสมมุติเราผลิตอะไรก็แล้วแต่ที่มันแพงที่สุดในจีนแล้วเอาไปขายให้เขาเนี่ยยังไงก็มีอนาคตแน่นอน
ครับ
อันนี้คือหลักความคิดนะครับและที่แน่ๆนะฮะ คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาจะซื้อจริงเขามีตลาดจริงเขาจะซื้อจริง เอาแค่ common sense ง่ายๆความคิดแค่ตื้นๆอ่ะเด็กก็รู้ไปดูในข่าวทีวีนะฮะ ลักลอบตัดไม้พยุงกันจนหมด30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม้พยุงไทยหมดจากภาคอีสานนะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ต้นใหญ่ๆนี่หมดแล้ว
ไม่เหลือ
เหลือนี่คือต้นเล็กๆแบบเขากำลังปลูกใหม่หรือต้นที่มันยังไม่ได้ขนาดที่จะตัดขายได้อันนั้นเหลือ
<laughs> ครับ
แต่ต้นใหญ่ๆนี่ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วหมดแล้วครับผม
พูดง่ายๆขนาดในวัดในโรงเรียนก็ไม่เหลือ
ขโมย
เพราะอะไรครับคุณมาวิเคราะห์ดูนะฮะอันนั้นคือตลาดมันมีตลาดจริง ขนาดผิดกฎหมายเขายังต้องซื้อเลย
อ่า
แต่มันจะดีแค่ไหนถ้าเราปลูกพยุงถูกกฎหมาย
ใช่
ตัวนี้มีใบไหมฮะ
ครับ ใช่มีครับ
มีใบรับรองสายพันธุ์
มีครับ
ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร
ครับผม
แน่นอน 100% ตัวนี้มาต้นกล้ามาจากหงมู่ใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
หงมู่ 100% หงมู่เนี่ยคือบริษัทที่เราทำเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยเลยแล้วเราให้ความสำคัญในเรื่องของความถูกต้องนะฮะในเรื่องของกฎหมายถ้าปลูกแล้ว
ครับผม
มันไม่มีใบที่จะส่งออกได้เนี่ย มันก็เหมือนกับเรามาทำผิดกฎหมายปลูกพยุงไทยแล้วส่งออกไม่ได้เหมือนเดิมไม่มีประโยชน์
ครับ
ไม่มีประโยชน์ที่จะปลูก
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าเรามีใบตั้งแต่แรกมันจบแล้วบริษัทหงมู่เนี่ยขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยนะฮะขึ้นทะเบียนแปลงเพาะเลขที่ PTS 000290 อันนี้คือเลขที่ใบขึ้นทะเบียนเขาเรียกว่าขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะฮะ พันธุ์พืชอนุรักษ์บัญชี2ไซเตสเนี่ยแหละเพื่อการส่งออก
ครับผม
เราขึ้นทะเบียนเรียบร้อยเพราะฉะนั้นต้นไม้ในสวนนี้ทุกต้นเนี่ยคือขึ้นทะเบียนหมดเลย
ครับ
ถ้าท่านซื้อต้นกล้ามาปลูกแบบนี้นะครับพร้อมกับใบมันมีใบขึ้นทะเบียนเรียบร้อยเนี่ยหมายถึงท่านมีสิทธิ์ที่จะส่งออกได้นะฮะ ท่านก็มีสิทธิ์ส่งออกในสวนเนี่ยส่งออกได้ทุกต้นเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นความมั่นใจในเรื่องกฎหมายนี่ 100% ละ
ครับ
ความมั่นใจในเรื่องตลาดก็ 100% อีก
ครับ
ถ้ามันไม่ดีจริงเขาไม่ลักลอบตัดขนไปขายจนหมดหรอก
<laughs>
แล้วคราวนี้พอมันตัดหมดแล้วเนี่ย เขาจะไปเอาที่ไหน
เอาไม่มีแล้ว
เขาก็ต้องเอาจากของเราที่ปลูกเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
แน่นอน 100% นี่คือความมั่นคงนะฮะของเกษตรกร ถามว่าตัวนี้มันตลาดมันจะตันไหม สำหรับผมมองว่า ไม่น่าจะตันนะเพราะว่า
ยังคงอีกยังกว้างอยู่นะครับ
ขนาดภาคอีสานไม่ได้แค่ภาคอีสานอย่างเดียวนะคุณไปปลูกที่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ถ้ามีที่ไหนไม้พยุงไทยเขาไปตัดหมดแหละ
ครับ ยังกว้างอยู่นะ ครับ ครับ
ขนาดประเทศไทยนี่ยังหมดทั้งประเทศ ประเทศลาวเหลือไหมไม่เหลือเวียดนามเหลือไหมก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือ
เพราะฉะนั้นขนาดเขาตัดทั้ง3ประเทศ4ประเทศนี่ใหญ่ขนาดไหนและพยุงทั่วโลกพยุงแอฟริกาพยุงลาตินอเมริกามีเยอะขนาดไหน ตัดเข้าจีนเกือบหมดแล้วครับทุกวันนี้ถ้าไม่ปลูกเอาเนี่ยมันไม่มีแล้วนะ
ครับ
มันไม่มีแล้วนะคุณต้องปลูกแบบนี้มันถึงจะมีในอนาคตและที่แน่ถูกต้องตามกฎหมายเรื่องล้นตลาดผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางล้นตลาด
ผม ความคิดของผมนะครับ ถ้าเราไม่ปลูกอย่างไงอีกหน่อยจะไม่มีไม้พยุงใช้เลยนะ
หมดเลยครับ
หมดเลยครับเพราะว่าลักลอบตัดกันหมดแล้ว
ครับ
อีกหน่อยไม้พยุงจะไม่มีใช้เลยนะครับ
แล้วมีแต่ราคาที่มันจะแพงขึ้นอีก
ใช่ครับ
แพงขึ้นอีกเพราะมันหมดไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไม่มีไง
เพราะว่าลักลอบตัดพอทีนี้ก็ไม่มีใครปลูก
ครับ
ถ้าตัวนี้เข้ามาก็ ผมคิดนะ ราคาดี
ครับ
ถูก ต้องตามกฎหมายส่งออกได้ที่ผมศึกษาปลูก
ครับ
มันก็เลยแบบ ความคิดมันก็เลย ใช้ตัวเนี้ย
ครับเข้าล็อกเลย
เข้าล็อก
ครับ
เพราะว่า เกษตรกรที่ทำนาทำไร่ ก็ไม่เหลือ
ครับก็ไม่เหลือ
ราคาไม่ ลืมตาอ้าปากไม่ได้ไม่มีจุดยืน
ครับล้มลุกคลุกคลานอยู่งั้นน่ะ
ครับผม
ทำมาไม่รู้กี่ชั่วอายุแล้วทำมาปู่ย่าตายายจนทำมาทำไปทำมาเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นหนี้
ใช่
ทุกคนเป็นหนี้หมดนะฮะเป็นหนี้
ใช่ใช่
การที่เป็นหนี้เพราะอะไรไม่ใช่ว่าเขาขี้เกียจนะฮะเขาขยันแต่เขาเรียกว่าคำคำหนึ่งที่สำคัญนะ
ราคา
ขยันไม่ถูกที่10 ปีก็ไม่รวยนะ
<laughs> ไม่ใช่เลย
ขยันไม่ถูกที่หมายถึงสมมุติข้าวมันราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ5
ครับผม
บาท6 บาทถามว่าปีนี้ทำนาไหมก็ต้องทำอีก
ใช่
ทำไมต้องทำแบบนั้นฮะทำไมถึงไม่เปลี่ยนนะ
ไม่มีทางเลือก อ่า
เขาเคยทำ
ใช่ ก็ ตอบโจทย์ก็คือ ปู่ย่าตายายที่เขาทำสืบทอดกันมาเนี่ย
ครับ
ทางเลือกเขาไม่มี
ครับ
ถ้าปลูกไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ก็ผิดกฎหมายอีก ตัวราคาดีแต่
นี่แหละครับ
นี่แหละผมก็มาคิด
นี่คือทางเลือกใหม่นี่คือทางเลือกใหม่เป็นพืชที่เสริมรายได้ให้เกษตรกรแล้วที่จริงนะถ้าคนที่กล้าเปลี่ยนอย่างพ่อเลี้ยงคิดที่ผมไปดูงานที่ลำพูนเมื่อวานนี้ไปคุยที่สวนพ่อเลี้ยงลำพูนเนี่ยอย่างนี้เลยสวยอย่างนี้แต่ของเขาอ่ะปลูกมา3
ครับผม ครับผม
ปีตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง 4-5 นิ้ว
ครับ
รุ่นนี้แหละครับ 4-5 นิ้ว
ครับอ่า
คือใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ 4-5 นิ้วผมไปดู สวนพ่อเลี้ยงคิดดูแลดีมากแล้ว 12,000 ต้น
อ่า
12,000 ต้นเนี่ยผมบอกเลยว่าในพื้นที่120 ไร่นะ ใหญ่มากใหญ่มากแล้วดูแลดีมากนะครับดูแลดีมากท่านก็ปลูกพืชอย่างอื่นเสริมนะครับปลูกกล้วยเสริมเข้าไปคือมีรายได้จากกล้วยเอามาเลี้ยงคนงานที่จะมาดูแลในสวนเขาจะมีรายได้ของเขาตลอดมีระบบน้ำมีอะไรทุกอย่างนะฮะอันนั้นคือลงทุนแบบอุตสาหกรรมจริงๆ
ครับ
เอาจริงๆแล้วแนวคิดแบบนี้นะครับก็คือถ้าสมมติราคาต้นต่ำๆเนี่ยราคาต้นละ 10,000 บาทเพราะว่าราคาในตลาดจีนเนี่ยต้นละประมาณ 50,000 บาทเอาตอนนี้นะครับราคาต้นละประมาณ
ครับผม
50,000 บาทแต่ในประเทศไทยเนี่ยถ้าสมมติราคาต้นละ
ครับ
10,000 บาทเนี่ย12,000 ต้นจะเป็นเงินอยู่ประมาณ120 ล้านบาท อันนั้นคือเรื่องจริงนะท่านฟังไม่ผิดนะฮะนี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วตอนนี้แล้วพ่อเลี้ยงคิดปลูกมา3 ปีแล้วตอนนี้4 ถึง 5 นิ้วละเส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับ
เพราะฉะนั้นอีกนิดเดียวแค่นั้นเอง10 นิ้ว10
อีกนิดเดียว
นิ้วมันขายได้
อ่า
10 นิ้วก็คือ10 ปี
อ่า
แต่ตอนนี้ท่านปลูกมา3 ปีก็เหลือ7 ปีเวลานับถอยหลังเรื่อยๆคนที่ปลูกไปแล้วนะครับเรื่องตลาดรอแน่นอนรอขายแน่นอนนะพ่อเลี้ยงคิดจะมีเงินหน่อๆในกระเป๋าเนี่ย ถ้าตีต่ำต้นละ10,000 บาทท่านก็มีเงินอยู่120 ล้านบาท มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับที่เกษตรกรจะสามารถเอื้อมถึงเงินล้านเนี่ย พูดถึงเงินล้านกับเกษตรกรเนี่ย เงินล้านไม่ใช่เงินล้านที่หักตัวนั้นตัวนี้หมายถึงหักแล้วนะหลังจากหักแล้วที่เหลือเป็นกำไรเน็ตๆเนี่ย
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
คือมันยากเกษตรกรที่ทำไร่มันสำปะหลังเงี้ย คุณทำมา10 ปีถามว่าเก็บเงินถึง10 ล้านไหมไม่ต้องพูดถึง10 ล้านนะครับเอาสักล้าน2 ล้านก็ลำบากแล้ว
<laughs> ลำบากลำบากครับ
แต่สำหรับไม้ชนิดนี้ไม้ราคาแพงขนาดนี้นะครับ ผลตอบแทนไร่ละ1 ล้านบาทนี่เป็นเรื่องธรรมดามากเพราะไร่หนึ่งปลูก100 ต้นอันนี้คือ100 ต้นนะครับต่อไร่นั้นเนี่ย4 คูณ 4 เมตรเนี่ย ไร่หนึ่งจะ100 ต้นพอดี ถ้าตีต่ำต้นละ 10,000 บาทเนี่ย100 ต้นก็เป็นเงินอยู่1 ล้านบาท
ครับ
ถ้า10 ไร่ก็คือ10 ล้าน
ครับ
พูดง่ายๆว่ามันมีเงิน10 ล้านเนี่ยอยู่ในเป็นเงินออมก้อนโตที่มันมาแน่นอน
ใช่
แต่ระหว่างนั้นท่านจะปลูกอะไรเสริมตรงกลางนี้ได้หมดเลยถามว่าตรงเนี้ยพื้นที่ท่านเห็นไหมครับเนี่ยอย่างช่องว่างนะ ช่องว่างแบบนี้ บางคนนะครับ เลี้ยงไก่ด้วยได้ไหมได้เพราะผมไปดูงานที่จีนนะฮะ
ได้ได้ครับ
เลี้ยงไก่เขาทำเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ด้วยตรงเนี้ยนะครับจะทำเป็นโรงเรือน ยาวไปตรงนี้ก็ได้เพราะมันมีช่องกว้างยาว
ใช่ใช่มีช่องเสริมได้ครับ
ทำโรงเรือนเลี้ยงไก่ได้ทำโรงเรือนเลี้ยงหมูได้ทำเลี้ยงวัวได้แม้แต่ปลูกหญ้าตรงกลางเพื่อจะเลี้ยงวัวก็ได้นะฮะคือมันทำได้ทุกอย่างเลยท่านเห็นไหมครับระหว่างรอ10 ปีท่านไม่ใช่ว่าเรามันปูเสือรอไม่ใช่
ไม่ใช่
เราทำอย่างอื่นนะครับอย่างของท่านนี่ตอนนี้ปลูกอะไรนะครับต้นนี้
ผักหวานครับ
ผักหวาน
กำลังเก็บนะ
โอ้สวยครับเขียวปื้อเลยเมื่อกี้ผมดูนะ
อ่า
ก็ตัวนี้นะครับเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะมาเสริมรายได้แล้วผักหวานนี่มันอยู่คู่กับต้นนี้ได้นานด้วยเพราะผักหวานไม่ชอบแดดจัด
ได้ใช่ใช่
ไม่ชอบแดดจัด
ลำไรลำไร
ถ้าเราปลูกระหว่างกลางตรงนี้นะครับถ้าฮวงหัวลี่มันโตขึ้นไปปุ๊บตัวนี้ก็ยังเป็นรายได้อย่างดีเลย
อ่า ใช่ใช่
ถ้ามีระบบน้ำก็วางระบบน้ำ
ใช่ครับ
ผักหวานจะออกให้เก็บตลอดทั้งปี
ใช่ครับ เราไม่ต้องรอไม้พยุงอย่างเดียวครับผม
ใช่ครับมีรายได้จากหลายทาง
ปลูกแซมได้ครับพืชชนิดอื่นก็ปลูกแซมได้ครับ ช่อง ระหว่างกลางเนี่ย เราไม่ต้องมารอไม้ตัวนี้อย่างเดียว
ครับ
อันนี้ก็คือความหวังใหม่ที่ผมคิดขึ้นมา
ครับ
ส่วนตรงกลางนี่เดี๋ยวผมจะปลูกอยู่
ครับ มีโครงการแน่นอน
อ่า มีแน่นอนครับมีโครงการแน่นอนตรงระหว่างกลางเนี่ยมีแน่นอน
ตรงนี้ ครับสุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากถึงเกษตรกรทางบ้านครับตัวนี้มันน่าปลูกจริงไหมมันดีไหมในทัศนะของท่านเนี่ยแล้วเชิญชวนเกษตรกรทางบ้านนะครับเป็นรายได้เสริมเป็นรายได้ก้อนโตให้เกษตรกรทางบ้านเลยฮะ
ครับผม ก็ ไม้ฮวงหัวลี่ ตัวนี้นะครับอยากจะชวนเพื่อนเพื่อน เกษตรกรนะครับ ปลูกได้ครับ ราคาดี ชั่วลูกชั่วหลานเนี่ย ทางเป็นทางเลือกที่ดีครับตัวนี้ ก็อยากจะเชิญชวนดูว่าท่านก็ลองคิดดูว่าถ้าเราปลูกตัวเนี้ยมีที่อยู่ที่เนินๆตรงข้างล่างก็เอาไว้ทำนาซะไว้กินอันนี้ก็ถ้าเนินๆมันทำอะไรไม่ได้เราก็ปลูก ตัวเนี้ยไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยตัวนี้ แล้วก็ปลูกพืชอย่างอื่นแซมได้ครับเป็นผักหวานเป็นกล้วยอย่างเงี้ย ได้โดยที่เราไม่ต้องมารอตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็8 ปี 10 ปีก็ได้ผลแล้วครับตัวนี้ครับผม
ครับขอบคุณมากก็เราไปดูนะฮะบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับตามไปดูเกษตรกรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยจังหวัดตากเฉพาะวันนี้เราก็3ท่านละ3 สวนละที่ผมไปแล้วช่วงบ่ายอีก3สวนนะฮะเป็น6สวนแล้ว
ครับ ครับ ครับครับผมครับ
พรุ่งนี้ เมื่อวานก็ลำพูนนะฮะลำพูนนี่ก็เยอะเหมือนกัน พรุ่งนี้อยู่ที่กาญจนบุรีเราดูแบบนี้นะครับคือหงมู่เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงกับเกษตรกรนะฮะไม่ใช่ว่าเรามาส่งเสริมหลายท่านบอกส่งเสริมให้ปลูกเรียบร้อยปิดบริษัทหนีหรือเปล่าไม่นะฮะไม่เกี่ยวเพราะว่าถ้าทำแบบนั้นก็คือไม่ต้องมาวันนี้
ใช่ครับ
ถ้าจะทำแบบนั้นไม่ต้องมานะครับเพราะว่าขายต้นกล้าไปแล้วจะมาทำไมนะฮะแต่ที่มานี่เพื่ออะไรถ้าท่านปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จจะปลูกทำไมนะครับความหวังของเกษตรกรที่ปลูกไปแล้วก็คือหวังอยากให้มันสำเร็จหวังอยากให้
และฮะ อ่า ฮะ ครับ
มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นได้ตังค์ได้รายได้เยอะๆนั่นแหละ
ครับ
เราก็ช่วยกันนะฮะ
ฮะ
เพราะหงมู่เนี่ยในเมื่อเราส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกทั้งประเทศเราก็ต้องรับผิดชอบนะฮะคำพูดของเราเราต้องตามไปดูปลูกแล้วต้องโตนะฮะปลูกแล้วต้องได้ผลจริงแล้วสุดท้ายปลูกแล้วต้องส่งออกไปขายยังประเทศจีนนำเงินจากประเทศจีนกลับมาสู่ให้เกษตรกรไทยนะครับเราโตไปด้วยกันกับหงมู่หงมู่ก็มีส่วนรายได้ส่วนนั้นเหมือนกันแต่ว่าทางเกษตรกรได้เยอะกว่าแน่นอนเพราะเราเหนื่อยเราลงแรงมานะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
ขอแบบนี้ครับว่ารายได้ที่นำไปขายยังประเทศจีนกลับมายังเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยถ้าลงถึงเกษตรกรเยอะๆเนี่ย 80% ลงถึงเกษตรกรเลยเนี่ยและส่วนเล็กน้อยเนี่ยระหว่างทางมันมีภาษีมีนู่นนี่นั่นบ้างถ้าแบ่งกันแบบนี้นะครับ ช่วยกันแบบนี้เราโตไปด้วยกันแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
มันจะยั่งยืน
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกษตรกรสมมุติท่านปลูกเท่านี้ปุ๊บท่านจะส่งไปขายยังประเทศจีนแล้วไม่ให้คนจีน เปิด LC อะไรพวกนี้นะมันต้องใช้บริษัทระหว่างบริษัทต่อบริษัทระหว่างประเทศในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องอะไรมันต้องมีบริษัทที่มาดูแลเรื่องนี้อยู่
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับถ้าเกษตรกรไทยทำเองคือยากมากนะครับยากมากการขึ้นทะเบียนทุกอย่าง
ยากยาก ฮะ
การตัดการแซะกระพี้ไม้ยังไม่เป็นเลย
ครับ
มันยากทุกอย่างนะฮะ
ฮะ
แต่ถ้าเราร่วมกันในเรื่องวิชาการบริษัทมาช่วยดูแลเกษตรกรแบบนี้แล้วเกษตรกรปลูกให้ได้ไม้ที่เนื้อไม้ที่มีคุณภาพสูงเป็นที่ต้องการของตลาดและสุดท้ายก็
ฮะ
แซะกระพี้ไม้เอาเฉพาะแก่นไม้ส่งไปยังต่างประเทศบริษัทหงมู่เราจะดูแลเรื่องการเงินส่งกลับมาให้ได้ ถ้าทำแบบนี้ได้นะครับเกษตรกรไทยไม่มีใครจนฮะเกษตรกรไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่กรุณาให้เรามา
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายทำรายการนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมพรุ่งนี้เราเจอกันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับในการปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยคือคุณยุทธนาเนี่ยก็เป็นตัวแทนด้วยใช่ไหมฮะเป็นตัวแทนของหงมู่โดยตรง
ครับผมครับผม ครับผม
มีเอกสารใบรับรองทุกต้นนะฮะ
มีทุกอย่างครับ
ก็คือสามารถส่งออกได้ทุกต้น
ครับผม
ใบรับรองเพื่อการส่งออกทุกต้นขอเบอร์โทรคุณยุทธนาด้วยครับ
ครับผม 085-505-8159ครับผม
ครับหรือถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะมาดูแปลงจริงแปลงนี้นะครับที่สวยๆอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะแปลงนี้
ครับผม ฮะ ครับ
ถ้าท่านใดสนใจอยากจะมาชมตรงนี้อยู่ที่ตรงไหนครับพิกัดอยู่ตรงไหน
ตำบลไม้งามครับตำบลไม้งามอำเภอเมือง จังหวัดตากครับ
จังหวัดตาก
อ่าครับผมโทร
นะฮะจังหวัดภาคกลางใกล้ๆแถวนี้มาดูได้นะฮะค
นะครับผมุ
ณยุทธนาขอเบอร์โทรอีกครั้งครับผม
085-505-8159ครับผม
ครับอันนี้เป็นพืชแห่งความหวังอีกอย่างหนึ่งนะครับของเกษตรกรสร้างรายได้มหาศาลให้เกษตรกร
ครับผม อยาก ครับผมอยากมาชมเข้ามาได้เลยครับ
ครับ
โทรเข้าหาได้เลยครับ ครับผม
อันนี้ต่อไปก็อาจจะเป็นแปลงสาธิต
ได้ครับได้ครับ
แปลงสาธิตของหงมู่เลยว่าเนี่ยถ้าปลูกของหงมู่ส่งออกได้จริง
ได้ครับ ครับผมได้จริงครับ
นะครับอันนี้คุณยุทธนาจะดูแลได้ดีกว่านะฮะถ้าสมมุติว่ามีตัวแทนนะครับมีตัวแทนของบริษัทหงมู่ที่อยู่ในพื้นที่จริงจังหวัดตากเนี่ย
ครับผม ครับผม อ่า ครับผมอ่า ครับ ครับ ครับผม
ถ้าเกษตรกรที่อยู่จังหวัดข้างเคียงใกล้ๆแถวนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อคุณยุทธนาโดยตรงได้
อ่า ได้ครับ
ดีกว่านะครับเพราะว่า ก็เป็นบริษัทหงมู่นั่นเองนะครับแต่ว่าคุณยุทธนาจะสามารถเดินทางไปดูแลเกษตรกรตรงนี้ปรึกษาได้นะครับ
อ่า ครับผม ได้ครับใกล้เคียงได้ครับ
เพ ราะคุณยุทธนาปลูกมาก่อน
ครับ
ประสบการณ์นะฮะในการปลูกเนี่ยทำยังไงจะให้ได้ต้นสูงและโตขนาดนี้คุณยุทธนามีวิธีการ
ครับผม เนี่ยครับครับ ครับผม อ่าอ่า
เรียนรู้เนี่ยเรียนรู้จากประสบการณ์จากผู้ปลูกจริงแบบนี้ดีที่สุดนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ฝากด้วยนะครับหงมู่ไทยแลนด์นะฮะคุณยุทธนาครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ